ก็คือฉันน่ะดีลกับน้องคนหนึ่งไว้แล้ว น้องคนนี้เขาถูกใจมากแล้วเขาก็บอกเขาก็บอกฉันแล้วว่าเขาอะยอมรับได้ที่จะเป็นรองเธออะไรเงี้ยเขาให้เธอเป็นที่หนึ่งแล้วเขาจะเป็นที่สองเอง เออจริงๆ เกมออนไลน์ครบวงจรต้องที่นี่เลย แอท ดับเบิลยู ดี จี หนึ่งหกแปด มีทุกค่ายเกมกีฬาบาร์ครบจบที่เดียว ระบบฝากถอน auto ผ่านหน้าเว็บได้เลย ยิ่งที่นี่เปิดใหม่ด้วย บอกได้เลยว่าแตกโคตรง่าย ลูกค้าใหม่มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ รีบๆ add ไปนะจ๊ะ ที่สำคัญเรื่องเงินมั่นคง การันตี ชัวร์จริงค่ะ เล่นได้ถอนได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าเว็บจะโกง สมัครครั้งแรกก็แตกหนักเลย ลองไปเล่นกันดูได้ที่ แอท ดับเบิลยู ดี จี หนึ่งหกแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะ ย้ำว่า ดับเบิลยู ดี จี หนึ่งหกแปด อย่าลืมสมัครเข้าไปเล่นกันเยอะๆนะคะ ทำอะไรอ่ะ
อืม
เธอทำอะไรอ่ะ
รถไงไม่เห็นนะ
เหนื่อยป้าทำรถอ่ะ
ทำไมมาช่วย
ไม่ช่วยหรอกแต่ว่าเดี๋ยวจะหาคนมาช่วยเพิ่มไง
ช่วยเปล่า หาใคร
เธอจะได้ไม่เหนื่อย
หาใครล่ะ
เดี๋ยวฉันมีผัวเพิ่มอีกสักคนนึง เธอจะได้ไม่เหนื่อยไงเนี่ยทำรถก็จะได้ไม่ยาก
เป็นบ้ามั้ง
ฉันขอเธอมีเพิ่มอีกคนนึงได้ไหมอ่ะ เนี่ยฉันดิวฉันดิวไว้แล้วคนนึงอ่ะมีน้องคนนึงถูกใจมากเลย
พูดอะไร
อ๋ออันนี้พูดเรื่องจริง
เรื่องจริงอะไร
เธอจะได้ไม่ต้องเหนื่อยด้วยเนี่ยทำลงทำรถเนี่ย
จะทำคนเดียวได้
มันไม่ใช่แค่เรื่องทำรถอย่างเดียวไง
ไม่ต้องไม่ต้องถึง
เนี่ยทำคนเดียวเห็นไหมเวลาเก็บนั่นเก็บนี่เก็บคนเดียวมันก็หาไม่เจอเนี่ยมันเหนื่อยนะ ถ้าเธอมีมาอีกคนนึงอ่ะ
ใน
ถ้าฉันมีอีกคนนึงมันก็จะช่วยเธอแบบว่า
ฉันหาคนเดียวได้ไม่ยุ่งยากอะไรขนาดนั้น
เอ้าเขาจะได้ช่วยเก็บให้เป็นระเบียบ
ไม่ต้องพูดเลิกพูดพูดอะไรไม่รู้พูดไปเรื่อยอยากจะพูดอะไรก็พูดไป
โอ้ไม่ได้พูดไปเรื่อยพูดจริงๆ
ไม่ใช่เรื่องนะ
มันคือเรื่องที่ต้องเอามาคุยกันนี่ไงฉันอุตส่าห์ขออนุญาตเธอก่อนโดยที่แบบว่าไม่ต้องแบบไปแอบกินกันข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยกันรู้ไหมว่า
พูดอย่างนี้แสดงว่าแอบเลย
ก็ฉันไม่ได้แอบไงฉันถึงมาขอเธอตรงๆเนี่ยเออ ดีนะมันดีนะ
ไม่ดีหรอก
รู้ไหมว่าข้อดีมันมีอะไรบ้างหนึ่งเธอไม่ต้องเหนื่อยเธอไม่ต้องหาเงินแบบว่าเหนื่อยมีคนมาช่วยหาเงินมีคนช่วยทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
หาเองได้ ไม่ต้องเสริม
เอ้า
ใครว่าเคย
ฉันเนี่ย
แต่คนอื่นจะเคยแต่ฉันไม่เคยหรอกนะ
เอาอันนั้นมันเออก็นั่นแหละเห็นคนอื่นเขาแบบมีเมียหลายคน
อันนี้พูดจริงๆหรือว่าพูดเล่นหรืออะไรยังไง
พูดจริงๆเนี่ย พูดจริงๆก็คือฉันน่ะดีลกับน้องคนหนึ่งไว้แล้ว น้องคนนี้เขาถูกใจมากแล้วเขาก็บอกเขาก็บอกฉันแล้วว่าเขาอะยอมรับได้ที่จะเป็นรองเธออะไรเงี้ยเขาให้เธอเป็นที่หนึ่งแล้วเขาจะเป็นที่สองเอง เออจริงๆ
อั เคย
ก็นี่ไงก็เรานี่ไงผู้แรกเปิดตำนานไปเลยนี่ฉันคุยกับน้อง
ไปไกลๆไปไปไกลๆไป ไปไกล
ไม่ฉันคุยกับน้องเขาแล้ว
ไปไกลรถ
น้องเขาบอกว่าเขายอมรับได้ทุกอย่างเลยนะ
โอ้ ย ไปไกล
เขาเขาบอกว่าเขารับได้ทุกอย่างเลยเขาบอกว่าเรายอมเป็นน้อยเธอเลยแบบว่าคือแบบว่าให้เธอเป็นที่หนึ่ง แล้วเขาจะช่วยเธอทำงานทุกอย่างเลยฉันว่ามันก็โอเคนะมันก็ดีนะเธอไม่ต้องเหนื่อยด้วยคนเดียว ไม่ต้องหาเงินคนเดียวไม่ต้องทำอะไรคนเดียวเนี่ยอย่าเห็นไหมก็ไม่มีคนช่วยเธอจับเบาะรถเนี่ย เอาพูดจริงๆนะเนี่ย
ไป ไปไกล
โอเคไหมนะฉันจะได้ทักไปบอกน้องเขาเลยว่าเธอโอเคแล้วตกลงแล้วอะไรเงี้ยให้น้องเขาเก็บเสื้อผ้ามาเลย
ใครเขาเขิน
ก็เนี่ยก็เปิดตำนานไปเลยไม่มีใครเคยก็ฉัน
แล้วแม่แล้วแม่แม่จะรู้สึกไงแม่
เอาแม่เขาต้องแม่เขาก็รู้
ไม่ยังไงก็ไม่
เอาว่ายังไงเนี่ยน้องเขารอคำตอบอยู่ น้องเขารอคำตอบอยู่เออ
ก็ตอบไปแล้วไงว่าไม่จะต้องรอคำตอบอะไรมาก
เอาไม่ได้ยังไงเราฉันดิวไว้แล้ว ฉันดิวไว้แล้วเธอ จะไปไหนเนี่ยตอบก่อนดิ ว้า นะขอมีผัวเพิ่มนะ
อะไร
เนี่ย เออจะขอมีผัวเพิ่มนะ อะไรอะไร
อะไร
นะนะ ขอมีผัวเพิ่มนะ
No.
เอา
พูดไม่รู้เรื่องหรือว่าไง
เอาก็เนี่ยก็พูดกันให้รู้เรื่องเนี่ย
แม่เขานั่งอยู่
เออแม่เขารู้เขาไม่อยากให้เธอเหนื่อยหรอกเขารู้ ฮัลโหลน้อง อะไรล่ะเธอมันไม่ดีตรงไหนในการ
มันไม่ดีสักตรงหรอก
มันดีนี่ฉันจะบอกข้อดีให้นะการที่มีผัว
ตรงไหนที่ว่าดีฮะ
การที่มีผัวสองคนนั้นหนึ่ง
ฮะ แล้วถ้าลูกลูกเนี่ยลูกเนี่ย
ลูกไม่เป็นไรลูกก็เข้าใจ
ฮะ
นี่เดี๋ยวเธอฟังหยุด
แล้วถ้าลูกมันมองมันจะเห็นยังไงแม่มีผัวสองคน
เอาหยุดเธอฟังข้อดีก่อนนะ
ทำไมลูกต้องเรียกไงป้าหนึ่งป้าสองเหรอ
เอออย่างนั้นแหละอ่ะเธอฟังข้อดีของการมีผัวสองคนนั้นหนึ่ง ไปไหน เอาฟังสิ ฟังก่อน
โอ้ดีมีคนเดียวเว้ย
ข้อดีก็คือหนึ่งเธอไม่ต้องทำงานอะไรให้มันเหนื่อยเธอก็ได้แบบว่าได้เงินคูณสองเท่าเลยนะ เออเธอเธอว่าเธอจ่ายเธอ
เอาส่วนไหนคิดอ่ะ
เธอทำงานจ่ายค่าน้ำใช่ไหม
ฮะ หัวสมองหรือหัวนิ้วโป้ตีนอ่ะฮะ
อีกคนนึงก็จ่ายค่าไฟแบบเนี้ยอีกคนนึงจ่ายค่ากระเป๋าฉันอีกคนนึงจ่ายค่า
ใจได้
จ่ายค่ารองเท้าฉันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จำเป็นถ้าฉันจ่ายไม่ได้ฉันขายรถทิ้ง
เอา เออ เนี่ยขายได้กี่บาทแล้วเนี่ย โอเคใช่ไหม
ไม่ ทำไมน้องอยู่จังวะแล้วถ้าแล้วถ้าฉันขอมีเมียเพิ่มมั้งอะ
นี่การมีเมียเพิ่มมันไม่ดีหรอกค่ะรู้ไหมว่าการมีเมียเพิ่มอะเธอจะต้องเหนื่อยคูณสองเพราะว่า
ไม่เป็นไรฉันยอมเหนื่อย
เธอข้อเสียของการมีเมียสองคนเนี่ยรู้ไหมว่ามันจะต้องเหนื่อยคูณสองเพราะว่าการที่เธอมีเมียสองคนเนี่ยเธอจะต้องทำงานหนักขึ้นเพราะว่าเธอจะต้องจ่ายค่าเสื้อผ้าค่ากระเป๋าค่ารองเท้าเพราะฉะนั้นมันไม่ดีหรอกถ้าเธอมีเมียสองคนน่ะเธอจะต้องแบบว่าเหนื่อยมากๆไหนจะผู้หญิงคนนั้นเป็นอย่างนี้นิสัยผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันไม่ดีนี่ฉันหาทางออกให้เธอดีที่สุดแล้วในการที่ฉันมีผัวสองคนเพราะว่าฉันน่ะห่วงเธอฉันไม่อยากให้เธอทำงานหนักเข้าใจไหม
เธอไม่ต้อง
เออนี่คือเหตุ
เธอไม่ห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนั้นอะ
ทำไม
ไม่ฉันไม่เหนื่อยหาหรอก
นี่ฉันทำ
ฉันอ่ะเธอมีของมีสองคนฉันก็ขอมีมั่ง
ไม่ได้ฉันถึงบอกนี่ไงมันไม่ได้ไม่ได้มีสองคนไม่ได้เพราะว่า
ได้แล้วเธอว่าฉันไม่มีเงินฉันก็เอาเงินของคนที่สองของเธอมาให้
ไม่ได้เพราะมันเป็นของฉันจะไปเอาของฉันไปให้ใครไม่ได้
แล้วของฉันฉันก็ให้ใครก็ได้ถ้างั้นอะ
เอามันฉันถึงบอกว่าเธอจะเหนื่อยไงถ้าเธอมีสองคนน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เหนื่อย
เอาไม่ได้ค่ะมันจะเหนื่อยมากอย่างที่ฉันบอกไปแล้วเธอมีเมียสองคนเธอจะปัญหาโลกแตกเยอะแยะ everything จริงกับเบลเพราะฉะนั้นมันไม่ดีใช่ไหม มันมีแต่ข้อเสียข้อเสียข้อข้อเสียทั้งนั้นเลยมีเมียสองคนน่ะ ใช่ไหม
เอาง่ายๆเลย ถ้าเธอมีมันนะ เธอไม่มีฉันแค่นั้นแหละฉันพูดไว้แค่นี้แหละ
โอ้โห
เธออยากจะทำไงเธอก็ทำเถอะแล้วเธอเอาเข้ามาฉันก็ฉันก็ไม่เอาไว้เหมือนกันทั้งเธอทั้งคนใหม่จะไม่เอาไว้นะ
สาย
ไม่รู้เลยติดคุกก็ติดคุกเถอะ มาดิ ได้หมดอะแล้วมาทำลายด้วย แล้วมาถิ่นฉันด้วยมาดิมาดิให้มันมาดิ
โอ้โหโอ้โหสายยื่นข้อเสนอดีๆให้เนี่ยข้อเสนอดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะเว้ย
พูดมาก ไม่อยากได้หรอก ไอ้ข้อเสนอสบลังเคอะไรเนี่ย ขำอะไรสนุกนะตลกหรือไงฮะ ไม่ใช่เรื่อง
เออ เว้ย